<laughs> ทำไมมาแอบดูกันตรงนี้อ่ะเดี๋ยวไม่ขึ้นสะพานเหรอ
เชิญนะครับ ท่านไหนท่านใดจะร่วมบุญ
รถใครอ่ะคุณ
นะครับเนอ ใช้จิตใจแท้ไม่หยาบนะครับทำอะไรก็เจริญเจริญ ทำบุญ100 บาทที่ได้ร้อยล้านพันล้านนะครับเนอให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับ
มันมีที่จอดน้อยอ่ะ
ทำบุญ 100 บาทนะครับเททองหล่อพระเจ้าทันใจ ทำบุญ100 บาทรับประคำข้อมือครูบาปอบุญจุรับเหรียญพญานาคราชนะครับขอให้ท่านเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับอนุโมทนาบุญนะครับ
เสี่ยง ไม่มีที่จอดไง
ทำบุญ100 บาทรับประคำข้อมือรับเหรียญพญานาคราชนะครับเนออายุวันโนสุขังพลังขอท่านเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับได้ร่วมบุญใหญ่กุศลใหญ่กับวัดพระธาตุดอยเวา
ติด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  เหมือนทัวร์คนจีนยังไงก็ไม่รู้ เขาต้องรอไฟเปิด
ได้ร่วมบุญเททองหล่อพระเจ้าทันใจทำอะไรทนกทำใจนะครับเนอเรียนเชิญเลยนะครับ
นี่ไง ครูบาบุญชุ่มไง มาทำอะไรอ่ะ จะมาทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เชิญได้นะครับศรัทธาสาธุชนท่านไหนบอกไม่ออกไปหลูในการนะครับเนอทำบุญเททองหล่อพระราตันใจพระเจ้าทันใจนะครับทำบุญ100 บาทที่ได้ประคำข้อมือครูบาปอบุญจุ่มได้รับเหรียญพญานาคราชนะครับปีนี้เป็นปีพญานาคให้โชคให้ลาภนะครับท่านไหนอยากสร้างบารมีเรียนเชิญนะครับเททองหล่อหลวงพ่อทันใจนะครับ เจริญเจริญรุ่งเรืองนะครับท่านไหนอยากร่วมบุญเททองหล่อหลวงพ่อทันใจนะครับทำอะไรทนุกทันใจนะครับเน้อค้าขายร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับ
ไม่รู้จับยานี่นะ
อนุโมทนาบุญนะครับเรียนเชิญเลยครับรวมบุญใหญ่กุศลใหญ่เททองหล่อหลวงพ่อทันใจนะครับทำอะไรทันอกทันใจนะครับเน้อทำบุญ100 บาทรับประคำข้อมือครูบาป่อบุญจุ่มรับเหรียญพญานาคราชนะครับเน้ออายุวันโนสุขังพลัง ค้าขายร่ำรวยนะครับ เชิญเชิญนะ ครับโชคดีนะครับขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเนอะครับเรียนเชิญได้นะครับเนอะท่านไหนอยากจะร่วมบุญใหญ่กุศลใหญ่นะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับเททองหล่อพระเจ้าทันใจหลวงพ่อทันใจทำอะไรสนุกตามใจนะครับเนอะทำบุญ100 บาทรับประคำข้อมือครูบาป่อบุญจุ่ม